นี่นะครับเดี๋ยวจะไปลองคันนี้นะครับ มีตัว test นะฮะตัว test ตอบโจทย์ไหม
พอแล้วแค่นี้ก็รู้แล้ว คือที่เขาบอกมาคือเขาบอกว่าตัวนี้ไม่แรง torque ไม่ดีผมบอกมันจะไม่ดีได้ยังไง มันมี ใช่มัน
ว่ามันไม่ใช่รถสูตรแบบ450 LR เลยแต่ตอนนี้มันถอดสเปคมาเพื่อเอาไว้ใช้ถนนด้วย
ใช่ ใช่พี่
สเปคมันเลยถูกตัดทอนลงมา
แต่โดยรวมผมว่า torque มันก็
เยอะกว่า 300แต่ว่า
ยัง ดีกว่า
ในความเร็วแรงปลายอาจจะสู้300ไม่ได้300มันได้ไหลกว่า
ถ้าเป็น
นี่นะฮะจบภารกิจแล้ว Honda Big Wing มาลองรถนะฮะ